แท้
ใส่นิ้วกลางก็ได้มันยังเศรษฐี
เศรษฐีบ่นี่
<laughs> มันยังอื่นเขาอื่นว่าอย่างไร
อ่าแม่เดี๋ยวได้
เรียกทรัพย์เรียกทรัพย์
นุ้ยใส่ไว้แล้วเอใส่ไว้เหมือนเดิม
อรดีเพิ่นสิได้มาอยู่เพราะว่าเล่นน้ำเฮาแล้วมาเพราะว่ามือรุ่นเพิ่นต้องบินขอนแก่น ว่าเพิ่นสิพาไปกินข้าวซ้ำสูงว่าซั่น
เข้าไปใส่ละ
ฮะ
ยี่สิบ
เอาเฮาเฮาเล่นอันนี้แล้วเฮา
เข้าไหนสิดูยี่
สิบเก้าแล้วยี่สิบเฮาไปยโส
น้ำกันแล้วก็ยึดเอ็ดอำนาจ
เอ้ยยโส แมนมันอยู่อำนาจมาบ่ได้มันอยู่
โอ้มันไก่
อำ
โซนเดียวกัน
อำนาจแล้วก็ศรีสะเกษ
ครับคันมาก็ต้องตีกลับไปอีก
สองมือ
เออไปห้ามยามาเด้อ
แล้วจ้า
ให้พี่มัดพายามา
จ้า
อยากจะมาแต่ว่าที่ยี่สิบป่ะครับ
มาเล่นพี่ออกมาเล่นพี่เฮ้ยใส่ช่วยช่วยจังเลยไหนยายใส่ให้ ยายใส่ให้ ฮิตไป
เอ๊ ผู้หนึ่งหลับเหรอ
รอว่าไหวตาเมื่อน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 
เอานี่ดิ <laughs> พี่น้องเบิ้งไหลสด
คนดูเท่าไหร่พันเก้าอยู่ตอนนี้
คนสวยอีกคนไปไหน
ขอบคุณค่ะ
คนสวยอีกคนหลับครับผม
คุณพ่อจะไปทำงานก็เดินทางปลอดภัย
วันนี้ ผมสามสี่มือไอ้ช่วงสองสัปดาห์หันปล่อยปละละเลยมา เมื่อเช้านี้แบบ มาอาบน้ำเอาเคราติน มากไว้สามสิบนาทีดีขึ้นเลย
อ่อนเนี่ยเนาะนั่น
แม่นครับ
อันของอหย่าง
ของเฮาเนี่ย
อันกล้องสีขาวอันบอก
แม่นครับ
อืมว่าอยู่
ดีขึ้นแล้ว
ของอันของแม่ใกล้สิหมดหรอ
เอาดมผมคุณพ่อสิดมผมคุณพ่อ
จ้า จ้า
เอาเอาหอมมาหอมมา
หอมผมคุณพ่อสิลูก
หอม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 ผมพ่อก่อนนี่ไงโอ้สนใจแต่นี่อยู่
หอมมา
อืม
อันนี้
นี่ โอ้
ไม่ไม่ไม่
คนคนบ่ายๆว่าอะไรสมมติเป็นเพื่อน
เอ๊ะ
อ่ะอันนี้อะไรถามพ่อก่อนสิ นี่อะไรถามพ่อก่อน ฟัน
ฟันเกี่ยวกับงาน
ฟัน
แปรงสีฟันหน่อยโอ้บุญเอาถูพ่อ
อ่ะถามพ่อก่อนนี่อะไรถามพ่อก่อน
ลูกชิ้น
ถามพ่อถามพ่อก่อนมะขามจม
ลูกอมดิ
มะขามจม
เนี่ย หูจักก่อน
มาถามเขาว่านี่อะไร
สวัสดีค่ะ
นี่มันอะไรเนี่ยฮะ
ว่าเดินทางปลอดภัยเด้อ
อ๋อขน ม นี่ขนม ค่ะ
โอเคปะพอเขาเดินทางก่อนไปก่อนนะครับมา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 กอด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 ไม่ไม่ไม่
พ่อออกเดินทางแล้ว
หนูหนูไปเอาตังค์
เอาเอาเอาตังค์นี่
เอาตังค์
นี่ในกระเป๋า
เออบ่สนใจเลยว่ะ
มัน
บ่
ไม่สนใจ
สนใจ
สนใจ
ไปไหมไปไหมไปไหม
ไปเลยพ่อบังคับเลยบังคับเลยเฮ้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 ย
ไม่ไม่ เดี๋ยว
ไม่ไม่ยังไง
ไม่ไม่ยังไง
ไม่ไม่ได้
ได้มาน้ำไผ่ได้มาน้ำเขาของขวัญติ
รักพ่อ ฟังฟังหนูรักพ่อไหม หนูรักเออรักไหม
บ่
รักพ่อ
พ่อ
รักพ่อไหม
รักไหมลูกรักไหมรักรักก็ไปหอมเลยหอมแก้มเลยไปหอมแก้ม
รัก รักเด้
โอ
อืม
เอาทำ
้ย
mini heart ให้คุณพ่อดูจำได้ไหม mini heart ทำแบบไหน
นี่นี่ฮะอย่างนี้
เนี่ย
เอ๊ะ
บอเดนเขาเจ้าถามว่าอันหัวใจหัวใจแน่ของหัวใจแน่พะนะพะนะ เอ้ารู้ได้ไงว่าหัวใจคือ mini heart เฮ้ย ขอให้คุณพ่อเดินทางปลอดภัยนะ
ไปแล้ วสวัสดีครับ
รักษาสุขภาพ